ก็คือพอพี่แว่นทำ production ใช่ไหมคะมันจะมีอยู่อันหนึ่งเขาสมัยก่อนทำเป็นแบบรายการรายการหนึ่งพูดชื่อรายการได้ไหม
อ่า ได้ครับ
ชวนชื่นลื่นสลานตอนนี้จะแบบพี่จิ้มพี่ค่อมอ่ะคือชวนชื่นหมดเลยเล่นละครกับพี่แหม่มนี่นั่นแหละแว่นก็เป็นทีมงานแต่เวลาเราไปในฐานะทีมงานเดี๋ยวเราจะนั่งรถตู้ไปค่ะอาจารย์
อืม อืม อืม
ไปก็หลับไง
ครับ
มีคนขับเนอะ
อืม
พอเสร็จงานปุ๊บก็ กลับมาบ้านไม่ได้คิดอะไรแต่นอนนอนแล้วฝันเหมือนพี่เหมียวเลยตื่นมาอยู่ๆก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บ
อืม อ๋อ
พี่เหมียวเมื่อคืนฝันพี่เหมียวถามว่าฝันอะไร
อืม
ฝันว่าเจ้าพ่อเขาใหญ่บอกให้ไปไหว้
อืม
ทำไมไม่ไหว้ฉัน
ก็
ซึ่งแบบเราเอามีด้วยเหรอคือตอนนั้นไม่มีไม่รู้จักด้วยนะเพราะว่าเราเป็นทีมงานเนาะเราก็นั่งรถไปแล้วเขามาก็ปิดไง
ก็
ไม่รู้ไงก็คือหลับไปอ่ะแต่เราก็เป็นเวลาเราไปที่ไหนเราจะไหว้อยู่แล้วไหว้แบบไหว้เจ้าที่เจ้าทางแบบขอให้แบบเดินทางปลอดภัยทำงานสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
ตื่นมาแล้วแบบฝันเหมือนกันเลยว่าให้มาไหว้ฉันเดี๋ยวนี้ด้วยเหล้าขาว
ครับ อืม
และไก่ต้มแต่ความแปลกคืออย่างเงี้ยอาจารย์ฝันเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ตื่นมาขับรถไปเลยค่ะ
เหมือนกันทั้งสองคนเลย
เหมือนกันทั้งสองคน
อ่า
ไปก็ไหว้ก็อ้าวมีด้วยเหรอตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไหว้แล้วก็ก็โอเคสบายใจก็โอเคกลับมาก็โอเคค่ะ
ก็ ครับ เนาะ
ก็เลยคิดว่าก็มีจริงอะแต่ว่าบางทีมันพิสูจน์ไม่ได้นะแต่ว่าทำก็ไม่เสียหาย
ครับเป็นปัจจตัง เรารู้ได้แค่เฉพาะตนนะอืมนะในเรื่องของความลี้ลับถ้าเราจะมาบอกใครไปสุ่มสี่สุ่มห้าเขาก็จะอ๋ออ่านะ
ใช่อ่ะ บ้าเปล่า <laughs> แต่ทำแล้วแบบสบายใจมีความสุขก็ไม่ได้เดือดร้อนใครก็ทำได้แต่ว่า
ครับนี่แหละครับอีกเรื่องหนึ่งอีกประการหนึ่งนะเทวดาเนี่ยท่านคุ้มครองท่านคุ้มครองหลายอย่างโดยเฉพาะสายเจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ย
ค่ะ
สืบนะครับการคุ้มครองมนุษย์เนี่ยมากมาย
โอ้ค่ะ
นะครับมายังที่ราบภาคกลางด้วยยาวไปถึงจังหวัดที่มีทุ่งนาป่าเขา มีคำอย่างหนึ่งที่เมื่อสักครู่นี้ที่พี่เดินมาทั้งสองคน
ค่ะ
และมีภาพภาพหนึ่งที่ผมเห็น
เอาอีกแล้ว
มีภาพภาพหนึ่งที่ผมเห็นแล้วก็มีคำกล่าวของเจ้าพ่อเขาใหญ่น่าจะเป็นนะน่าจะเป็นเจ้าพ่อเขาใหญ่ขอกระดานครับ
ค่ะ
มีคำหนึ่ง อดทน มานะ
ค่ะ
ให้ เหมือนเดิม แล้วก็มีคำหนึ่ง สวดมนต์ นะลูก
โอเค
มันเป็น ยา และ กรรมฐาน วิปัสสนา
ค่ะ
เป็นยากิน ผมเห็นทั้งสองท่านเนี่ย หลังจากที่ไหว้หลวงพ่อดำมาแล้วภาพหนึ่งที่ผมเห็น นั่นก็คือหลวงพ่อจรัญ
ค่ะ เคยไป แต่ของของพี่แว่นเนี่ยก็จะคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าตอนที่ดังๆมากๆอ่ะ เอ่ออาจจะมีคำถามว่าเออแว่นเคยเล่าว่าเคยบวชแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
ก็ที่บอกว่าเคยไปเห็นที่หลวงพ่อองค์ดำอ่ะที่ไปอินเดียนั่นก็คือเคยบวชแล้วตั้งปีหกหนึ่งแต่จริงๆก่อนหน้านี้
อ่าใช่จารันทาอืม
เอ่อ พี่แว่นได้รู้จักกับหลวงพ่อจรัญจากการอ่านหนังสือ
สาธุ
หนังสือจริงๆค่ะคือตอนนั้นอายุแค่สิบสิบแปดเองนะคะ
แสดงว่า ความผูกพันในจิตนี่คือหลวงพ่อนี่เป็นครูบาอาจารย์อันดับหนึ่งเลย
ใช่ เคยเจอท่านตอนไปวิปัสสนาแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่มาเจอเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือแบบเยอะๆ
ครับ
แต่หนังสือธรรมะที่อ่านเล่มแรกอ่ะคือของหลวงพ่อจรัญชื่อว่าเล่มสีม่วงนะจำได้เลยมีสองเล่มคือคือท่านท่านจ้างคนเขียนแหละแต่ว่าเป็นเรื่องราวท่านเลยชื่อว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
นอ
เล่มสีม่วงซึ่งพี่แว่นอ่านจบแต่ว่าอาจจะจำไม่ได้หมดทั้งอันยิ่งอ่านยิ่งชอบเพราะว่ามันเลยช่วยย้ำเตือนว่าแบบเรื่องกรรมมีจริงแม้ว่าคนสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยเชื่อนะ
ครับ อืม อืม
มันแล้วแต่บุคคลนะแต่สำหรับพี่แว่นเนี่ยเชื่อว่า กรรมอ่ะมันเกิดจากการที่เราทำเราจะทำดีหรือเราไม่ทำดีอยู่ที่เราแล้วเชื่อเรื่องว่าถ้าเกิดเรายิ่งทำเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องนั้นๆอย่างแท้จริง
อืม อืม
แล้วก็เลยได้ไปวิปัสสนา